ครึ่งทางแล้วครับกีไอตัวเนี้ย ทำไว้ใช้งานจริงๆเลยนะ คอก็เป็นคอที่ทำไปแล้วนะครับ ไอสีเนี่ย ใช้เทคนิคการ pouring แล้วก็ blowing นะ ก็คือเทแล้วก็ ลมเป่า ครับ พื้นที่มันเล็กนิดหนึ่ง ตัวนี้จริงๆเขาก็จะเป็นออกชมพูเหลืองๆนี่เป็นสีทองนะทองสีทองคำ นะครับ ไม่แช่น้ำนะอันนี้ใช้ วิธี ลงสีที่มีความชื้นบางๆแล้วตัวยูรีเทนเนี่ยผมขัดจน ใกล้หมดนะเกือบหมดเลยบางส่วนก็เป็นไม้เปลือย ไม้นี่ตามที่คาดไว้นะเป็นไม้แอสที่อายุยังไม่แก่นะครับ เพราะมีลายสแวมเลยนะครับแต่ว่าเป็นไม้ลามิเนต3ชิ้นมันโชว์ได้ไม่สวย ตัวนี้ผมเจาะเรียบร้อยนะเจาะด้วยมือนะครับเป็น Floyd rose ของตัวนี้เป็นของชาเวลเลยนะ เพราะตัวนี้เราพอดีพี่ให้พี่ชายเขาค่อยให้มานะครับ ใช้งาน นะครับสีแบบนี้